เทคนิคการขยายพันธุ์ปูนา ไปดูแหล่งการเรียนรู้เลี้ยงปูนาของชาวบ้านหมู่ที่ 1 ตำบลบ้านเลือก อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี โดยได้รวมกลุ่มกัน 11 ครัวเรือน นำพ่อแม่พันธุ์ปูนาสายพันธุ์พระเทพ ลักษณะตัวสีม่วง และพันธุ์กำแพง ตัวสีน้ำตาล เป็นสัตว์เศรษฐกิจที่สร้างรายได้ เป็นแหล่งโปรตีนที่อยู่กับวิถีชีวิตชาวนาไทยมาจนถึงปัจจุบัน ช่วงทำนาจะพบปูนาอยู่ตามท้องทุ่ง ตามแหล่งน้ำ ชาวบ้านจะจับมาแปรรูปทำอาหาร ในตลาดมีขายราคากิโลกรัมละ 80-100 บาท ทำให้ชาวบ้านนำมาเพาะเลี้ยงในบ่อซีเมนต์ บ่อพลาสติก กระชังท่อ PVC ทำเป็นโครง ต้นทุนการทำกระชังแค่ 500 บาท โดยโครงการ U2T มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง และสโมสรโรตารี่โพธาราม เข้ามาแนะนำการเลี้ยงและขยายพันธุ์ สู่การแปรรูปต่อยอดเมนูอาหาร ตามภูมิปัญญาชาวบ้าน โดยนำเครื่องสมุนไพรเข้ามาช่วยให้มีรสชาติความอร่อยมากขึ้น การเลี้ยงจะนำพ่อแม่พันธุ์ปูนา 10 คู่ต่อ 1 บ่อ เลี้ยงแบบธรรมชาติ ให้กินผลไม้ มะละกอ มะม่วง ไข่แดง ข้าวสุก กุ้งฝอย โครงไก่สับ หมูสับต้มสุก ใช้ใบหูกวาง มีสรรพคุณช่วยฆ่าปลิงและพยาธิที่อาจจะติดตัวมากับปู แบ่งการเลี้ยงออกเป็นบ่อตามขนาดของปูแต่ละวัย นำภาชนะแตกหักเช่น กระเบื้อง กระถาง มาใส่ให้ปูหลบอาศัย สังเกตบ่อไหนมีน้ำลักษณะขุ่น ก็จะรีบถ่ายน้ำออกเพื่อให้มีความสะอาด เลี้ยงไว้ประมาณ 5-6 เดือน ถึงจะโตเต็มตัวสามารถผสมพันธุ์ได้นางสาววนิตาสมสิงห์ผู้ดูแลกลุ่มเลี้ยงปูนาเปิดเผยว่าจับคู่ตัวผู้ตัวเมียอยู่ด้วยกัน ให้สังเกตตัวเมียที่จับปิ้งหล่นลงมาถึงครึ่ง ก็จับแยกออก เพราะจะเริ่มมีไข่ประมาณ 3 สัปดาห์ จะทำคลอดลูกปูที่ท้องได้ ส่วนแม่ปูขายตัวละ 150-200 บาท การผสมพันธุ์จะสร้างบรรยากาศ ปูจะชอบอากาศที่ชื้นอยู่แบบธรรมชาติ 1 ปี ผสมพันธุ์ 1 ครั้งการทำคลอดจะจับที่ท้อง นำไปแกว่งลงน้ำ ก็จะทำให้ลูกปูที่อยู่หน้าท้องหลุดออกมา
ก็วิธีการผสมนะคะ อย่างสมมุติว่าหนูเปลี่ยนน้ำมันจะมีความชื้นนะคะ ตัวเมียจะเดินไล่หาตัวผู้ค่ะ หรือบางทีตัวผู้ที่ตัวใหญ่กว่าจะเดินไล่ตามตัวเมีย แต่ตัวเมียเขาจะมีสิทธิ์เลือก เพราะว่าเหมือนแบบว่าเขาจะถ้าเกิดเขาจะให้ผสมอ่ะเขาจะจับตัวผู้อ่ะหงายท้องเลย แล้วเขาก็จะค่อมไปเลยค่ะ แล้วเขาจะกอดแน่นเลย ตะปิ้งตัวเมียก็จะแบบมารัดตัวผู้ค่ะ ตรงช่วงกระดองข้างหลังตรงเนี้ยตะปิ้งตัวเมียจะเปิดรัดท้องตัวผู้ แล้วตัวผู้ก็จะสอดเหมือนแบบว่าแผ่นปิดอวัยวะเข้าตรงหน้าอกอะค่ะ ของตัวเมีย ใช่
เห็นว่าต้องใช้ตัวผู้ถึง2ตัวเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะก็เหมือนแบบว่าอย่างสมมติว่าเขาจะเลือกไงคะอย่างสมมติว่าถ้าเกิดตัวเดียวเขาไม่ถูกใจก็อาจจะไม่ผสม
ตัวที่ได้เนี่ยเราเอาไปแปรรูป
ใช่
ทำอะไรบ้าง
ตัวที่แปรรูปนี่หนูจะใช้เป็นปูพิการนะคะที่เหมือนแบบว่าขาขาดไป ทั้งหมดเลยกล้ามไม่มีเลยอันนี้คือเขาต้องตายอยู่แล้ว คือเขาจะกินอาหารไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าไม่มีกล้ามให้เขาคีบกินเงี้ยค่ะก็คือ
แปรรูปนี้เราไปทำอะไรบ้างครับ
เราเอาไปทำเมี่ยงปูนาแล้วก็ลาบปูนาขาอ่อนมีน้ำยาปูนาค่ะแล้วก็มีน้ำพริกปูทอด ปูสามรสก็มีค่ะแต่ก่อนฮิตมากใช่แต่ต้องใช้ลูกๆมันนะคะก็เลยเหมือนแบบว่า เปลี่ยนมาเป็นเหมือนแบบว่าใช้ประมาณรุ่นเนี้ยรุ่นแก่ๆได้อะไรได้ก็จะเป็นพวกน้ำพริกตาแดงน้ำพริกนรกเงี้ยค่ะ
อาจารย์พนิชาจงสุภางกูล รองคณบดีวิทยาลัยมวยไทยศึกษาและการแพทย์แผนไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ผู้รับผิดชอบโครงการ U2T เปิดเผยว่า มาสอนให้ชาวบ้านรู้เรื่องกระบวนการเลี้ยง การให้อาหาร การเลี้ยงที่เหมาะกับปู การทำคลอดปู ชาวบ้านได้นำไปต่อยอด นำไปเลี้ยงที่บ้าน ทำเป็นอาชีพเสริมได้ หลังจากเลี้ยงแล้วก็ซื้อปูกลับมาแปรรูปเป็นน้ำพริกปูนาสมุนไพร น้ำยาสมุนไพร และเมี่ยงปูนาสมุนไพรเมนูอาหารที่ทำจากปูนา ส่วนใหญ่ได้มาจากภูมิปัญญาของชาวบ้าน ขณะนี้ได้นำผลิตภัณฑ์เป็นน้ำพริกปูนาไปฝากขายตามวิสาหกิจชุมชนต่างๆอีกด้วย
หลังจากที่เราได้ทำโครงการไปสักระยะหนึ่งนะคะ เราก็มีการนำให้ชาวบ้านเข้ามาเรียนรู้ในกระบวนการของการเลี้ยงปูนาหมดเลยนะคะ ตั้งแต่การเลือกสายพันธุ์ กระบวนการให้อาหารอะไรบ้างที่เหมาะสำหรับปูนาบ้างนะคะ แล้วก็กระบวนการที่สำคัญก็คือการดูยังไงว่าปูท้อง การทำคลอดนะคะ ให้กับปู แล้วจะมีการทำความสะอาดอย่างไรให้กับปูนะคะ ซึ่งนี่ก็เป็นกระบวนการที่เราเรียนรู้มานะคะ แล้วเราก็นำกระบวนการนี้มาสอนให้กับชาวบ้าน แล้วก็มีชาวบ้านเข้ามามีส่วนร่วมกับเรานะคะ โดยชาวบ้านนี้ก็ได้นำไปต่อยอดนะคะ ในการที่นำปูนาไปเลี้ยงที่บ้านนะคะ บางบ้านเลี้ยงเป็นอาชีพเลยนะคะ บางท่านเดินมาบอกว่าสนใจจะเลี้ยงปูนา เพราะว่าตกงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ท่านก็เอาไปเลี้ยงที่บ้านด้วยเหมือนกันนะคะ บางคนอยากเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมนะคะ แต่ของเราเราไม่ได้ให้เลี้ยงเฉยๆ แต่เรามีการติดตามการดูแลให้ เราสอนเขาจนกระทั่งเขาเป็นนะคะ ในกระบวนการพอสอนเขาเป็นปุ๊บเนี่ยเราก็ให้เขาเลี้ยงได้ เราก็มีการติดตามจากที่เราเคยติดตามไปสักประมาณเดือนอาทิตย์ละครั้งอย่างเงี้ยเราก็จะอาจจะเป็นอาทิตย์ละ2อาทิตย์ครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยจนตอนนี้ค่ะชาวบ้านบางท่านนะคะ สามารถต่อยอดได้ จากที่เขาเคยมี2กระชัง แต่อันนี้กลายเป็น4กระชัง และก็สามารถทำคลอดเองได้นะคะ และในการที่เราต่อยอดให้กับชาวบ้านเนี่ยเขาจะมีการรายงานมาทางเราจะมีรายกลุ่มว่าอย่างนี้มีเกิดปัญหาอะไรบ้างไหมในการเลี้ยงปูนาอะไรอย่างเงี้ยบางท่านท่านก็ส่งเรื่องของการทำคลอดมาให้เราดูนะคะ ให้เราดูพัฒนาการว่าปูที่เขาทำคลอดนะ อันนี้มันโตแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราก็ รู้สึกว่ามันเป็นความภาคภูมิใจของเรา
การทำเมี่ยงปูนาจะใช้ปูที่แกะกระดองออกแล้วนำมาทอดให้เหลือง จากนั้นทำเครื่องสมุนไพร ทั้งหอมกระเทียม ใบมะกรูด เม็ดมะม่วงหิมพานต์มาใส่คลุกเคล้าให้เข้ากัน ปรุงรสชาติกลมกล่อม แล้วตักใส่กระปุกบรรจุขายกระปุกละ 50 บาท และยังมีเมนูลาบปูนาข่าอ่อนสมุนไพร ใช้สมุนไพรหลายชนิดในการทำเมนูอาหารเช่น น้ำมะกรูด ข่าอ่อน ช่วยดับคาวของปู และยังมีน้ำพริกปูนาสมุนไพร ซึ่งเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่นี่ที่คิดทำขึ้นเองอีกด้วยสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่อาจารย์พนิชาจงสุภางกุล รองคณบดีวิทยาลัยมวยไทยศึกษา และการแพทย์แผนไทย ผู้ดูแลโครงการ U2T ทางโทรศัพท์หมายเลข 087-151-9063 ค่ะ